สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เรามาทดสอบรถตู้ นิสสันเออร์แวน E ยี่สิบสี่ นะครับ เจ้าของ เขาได้เปลี่ยนเครื่องเป็นนิสสัน บี ดี ยี่สิบห้า มานะครับ แล้วก็ เขาบอกว่าเกิดอาการ รอบเหลือครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบขับกันดูนะครับ ว่ามันมันเหลือจริงไหมเหลือแค่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ขอลองขับดูกำลังเครื่องนี้นะครับ ว่ากำลังเครื่อง เหลือมากน้อยแค่ไหนเราจะได้ จัดอัตราทดที่มันเหมาะสมกับตัวเครื่องที่เขาเปลี่ยนมาเดี๋ยวลองไปติดตามชมกันดูนะครับ หมดเร็วมากอ่ะ ต้องรีบสับเกียร์สองแล้ว โอเค เกียร์สาม เกียร์สี่ โอ้ถือว่าหมดเร็วมากเลยนะครับ อัตราทดค่อนข้างที่จะจัด แต่นี้เดี๋ยวเราก็ไม่รู้นะครับว่าก่อนหน้านี้เขาเป็นอัตราทดอะไรมาเดี๋ยวลองไปเราไปลองรื้อดูกันนะครับว่า ว่าอาการประมาณนี้ว่าอ่าอัตราทดมันจะเป็นอัตราทดที่เท่าไหร่ แต่ยังไงเดี๋ยวลองไปเปิดชมดูนะครับอันนี้ลองคร่าวๆก็น่าจะรู้แล้วว่า ใช้งานจริงไม่ไหวแน่นอนครับอย่างนี้อาการนี้อันตราย ครับผม ได้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่นะครับเราแกะมาเช็คดูเรียบร้อยแล้วครับอัตราทด ของเดิมจะอยู่ที่แปดสามเจ็ดซึ่งหารออกมาก็จะอยู่ที่ สี่จุดหก นะครับเดี๋ยวเรามาลองติดตามชมกันต่อนะครับว่าจะใช้อัตราทดเท่าไหร่กันดี ครับผม นี่นะครับอัตราทดใหม่ที่เราใส่เข้าไปก็จะใช้เป็นเฟือง สี่จุดสาม นะครับเป็น สิบเอ็ด สี่แปด ของ Nissan Skyline มาย้ายใส่นะครับซึ่งจะเป็นเฟืองละเอียดถามว่าสาเหตุทำไมต้องเป็นเฟืองละเอียดเพราะว่าโอกาสที่จะหอนของเฟืองละเอียดจะมีโอกาสที่น้อยกว่าเยอะครับแล้วก็ กินโหลดค่อนข้างที่จะน้อยกว่าเฟืองหยาบนะครับ ครับผมเดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบเฟืองท้ายชุดใหม่เราที่เราเปลี่ยนเข้าไปกันนะครับ เอาตั้งแต่เกียร์หนึ่งเลยนะครับ นี่ครับสังเกตดูนะครับ เกียร์จะลากได้ยาวขึ้นแล้วรถจะดึงมีน้ำหนักขึ้นอย่างชัดเจนเลยครับ นะครับ อัตราเร่งก็ถือว่ายังดีอยู่ครับถือว่าไม่ไม่ไม่ได้อืดอะไร น่าเกลียดถือว่าสมเหตุสมผลครับรถเร็วขึ้นพอสมควรเลยอย่างนี้ ครับผมก็ เอาเป็นว่าตอบโจทย์แล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่ใช้ รถตู้เออร์แวน E ยี่สิบสี่ เครื่องดีเซล สองพันห้าร้อย นะครับ สเต็ปนี้ถือว่า จบและตอบโจทย์ครับ ไม่ไม่ได้อืดจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้รอบเหลือจนเกินไปยังสามารถที่จะพอบรรทุกสัมภาระหรือผู้โดยสารได้อยู่ เอ่อแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับครับผม เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงจะมีคลิป มาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับว่ามีรถอะไรรุ่นไหนบ้างยังไงโอเคขอบคุณมากนะครับ